เวลาคนจะพูดกันอ้าวสวนคุณให้น้ำเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเว้นกี่วันกักโศกกี่วันอะไรอย่างเงี้ยแต่จะว่ามันไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าที่เนี่ย
ครับ ครับ
ไม่เคยกักโศกเลยนะ
แก่นแท้ของมันก็คือ ดูดอกดูพัฒนาการของดอกอันนั้นอาจจะเป็นตัวแปรที่จะมาส่งผลให้เราตัดสินใจเรื่องการขยับน้ำและขยับเวลา หลังจากมะเขือพวงใหญ่ก็จะกลายเป็นโหลดชั้นเวลาระดับน้ำลงนะครับ
อืม
เพื่อ ก้าวเข้าสู่ช่วงดอกบานต้นสาวอยู่ในช่วงพัฒนาการพวกเปลือกอะไรเนี่ยจะอุดมไปด้วยพวกน้ำโปรตีนโอกาสที่จะเกิดโรคสูงมาก มันมีเนื้อเยื่อให้กินอุณหภูมิกลางวันสูง
อืม ค่ะ
แล้วมีลมมาโยกนะครับความชื้นต่ำ การที่จะรัดใบอ่อนข้างนอกน่ะเป็นไปได้ค่อนข้างจะยากหน่อยสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือเพลี้ยไฟเพราะฉะนั้นน่ะนะครับทุกท่านที่ได้ดอกนะครับรุ่นไข่ปลาตาปูเหยียดตีนหนูยาวจนกระทั่ง มะเขือพวงใหญ่ นะฮะสิ่งที่ต้องระวังคือเพลี้ยไฟแล้วหลังจากเพลี้ยไฟก็จะมีหนอนกินดอกคลายสารที่ดีที่สุดก็คือปรับสภาพดินนะครับ
อืม
จำไว้นะฮะปรับสภาพดินโดยใช้ยิปซัมนะครับครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอ้า พี่เจี๊ยบสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สั้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เจี๊ยบสวัสดีครับ สวัสดีเกษตรเปิดใจทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่เจี๊ยบ
ค่ะ
คลิปที่3แล้วมั้ง
สามแล้วค่ะ
เมื่อก่อนอยู่ที่สวนต้นสาวของพี่เจี๊ยบ
ใช่ค่ะวันนี้
วันนี้มาอยู่ที่
ใช่ค่ะวันนี้พามาเที่ยวสวนของพี่นกค่ะ ซึ่งพ่อกับแม่ทำไว้ให้นะคะ
ครับ
ก็เป็นทุเรียนที่มีอายุค่อนข้างที่จะเยอะอะค่ะ ก็เลยอยากชวนอาจารย์สั้นมาดูว่า สวนที่มีทุเรียนที่มีสวนอยู่เยอะๆเนี่ยเราจะมีการจัดการยังไงแล้วมันต่างยังไงกับต้นสาวค่ะ
ครับ ครับ เดี๋ยวเมื่อกี้บอกว่าสวนพี่นก
ค่ะ
พี่นกนี่เป็นใครครับ
พี่สาวค่ะ
พี่นกเป็นพี่สาวนะครับนะฮะ
ใช่ค่ะ
สวนของป้าหนู
ใช่ค่ะกับลุงเผาค่ะ
ลุงเผา
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็ให้พี่นกมาจากการดูแล
ใช่ค่ะ
นะครับสวนสาวก็ให้พี่เจี๊ยบดูแล
ค่ะ
นะครับ มาดูสวนนี้ ต้นมันอายุเท่าไหร่นะ
40กว่าปีทั้ง
40 กว่าปีนะครับอายุมากกว่าพี่เจี๊ยบนะครับ
ใช่
ใช่ไหม <laughs> อย่าพูดดีกว่าเรื่องอายุนะเราไม่คุยกันดีกว่านะครับ สวนต้นใหญ่ของพี่นก
ค่ะ
เนาะเดิมแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยก็ดูเรื่องตุ่มตาดอก
ใช่
โอ้โหก็ยาก
อืม
ไม่ชัด
ใช่
สวนของพี่เจี๊ยบน่าจะมาก่อน
ดีใจตอนนั้นที่อาจารย์สั้นพูดดีใจมากว่าเรามาก่อน
ครับ ครับ
แต่ณวันนี้แล้วโอ้โห
เป็นไงส่วนของเขาพัฒนา
ส่วนเขา พัฒนาดีกว่า
ดีกว่า
ใช่แล้วก็
นะครับ
ตาดอกเขาใสกว่าแล้วก็มีความสมบูรณ์ซึ่งมันเป็นเรื่องแปลกมากเพราะว่า ทำไมซึ่งสวนเจี๊ยบอะมันน่าจะมีการพัฒนาที่ดีกว่า
ใช่ใบสมบูรณ์
ใช่
เนาะแล้วก็ ทุกอย่างอยู่ในกรอบอยู่ในระบบหมด
ใช
แต่เวลามันเป็นไข่ปลาเป็นตาปูมาค่อนข้างจะแดงตุ่ย
่ อืม
เห็นไหมแต่ส่วนของพี่นกเนี่ยนะครับส่วนของพี่นกเนี่ย
เรา
ไข่ปลามาเขียวใส
ใช่
นะฮะ ตาปูก็เขียวนะครับ
ค่ะ
คือตรงนี้ ข้อแตกต่างพี่เจี๊ยบ
ค่ะ
นะระหว่างต้นสาวเมื่อก่อนเราทำเฉพาะต้นสาวนะ
ใช่
วันนี้เราจะคุยถึงต้นที่มีอายุนะครับต้นระดับ30 40 50 ปีนะครับ
ค่ะ
ต้นใหญ่นะครับ ชายพุ่มมันออกกว้างมาก แล้วปริมาณใบที่มันคุมอยู่เนี่ยนะครับก็เหมือนกับว่าเขามีการสร้างความชื้นสัมผัส อยู่ในตัวเอง นะครับ
อ๋อ
เวลาให้น้ำปริมาณเท่ากันอย่างพี่เจี๊ยบให้
ค่ะ
ช่องว่างของต้น ลมโกรกมา
ก็แห้ง
มันก็พัดความชื้นหาย
หายไปหมดเลย
แต่ของพี่นกเนี่ยลมพัดมาโอ้โหปะทะต้นนั้นยังไม่ถึงต้นนี้เลย
<chuckles> ใช่ใช่
เห็นไหมฮะความชื้นก็จะมีความชื้นสัมผัสในสวนเนี่ยเยอะ
ยัง
ครับ
อืม
แล้วพัฒนาการของดอกก็ดีปีนี้แตกต่างจากปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากเลย
ใช
จะบอกว่าสิ้นเชิงก็ไม่ใช่นะครับแต่สิ่งที่มันแตกต่างเห็นได้ชัด
่
พี่นกสังเกตไหมปีที่แล้ว
ค่ะ
อากาศเย็น
อืมปีที่แล้วอากาศเย็นมากกว่านี้
อุณหภูมิเท่าไหร่จำได้ไหม10 กว่าได้ไหม18 19 องศา
ใช่เพราะว่าสวนพี่นกเนี่ยเป็นเนินเขาด้วย
ครับ
แล้วก็ เขาอะสวนเขาจะแบบเนาะอากาศเขาจะดีอะ ใช่
อุณหภูมิต่ำความชื้นสูงนะครับเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
ทำดอกค่อนข้างจะเร็วนะได้ดอกง่ายได้ดอกง่ายเพราะความชื้นมันสูงอุณหภูมิต่ำอุณหภูมิต่ำนี่ชอบอยู่แล้ว
ได้เร็วใช่ได้เร็ว อืม
แต่ความชื้นมันช่วย
อือฮึ ค่ะ
แต่ปีนี้นะครับปีนี้ อุณหภูมิสูง ความชื้นต่ำ สับกันไหมฮะ
อืมสลับกันเลยต่ำสูง
ปีแล้วต่ำความชื้นสูง ปีนี้อุณหภูมิสูงความชื้นต่ำ
อุณหภูมิสูงความชื้นต่ำ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในคนที่ทำมาระดับต้น40กว่าปีเนี่ยนะครับเขาจะ มีองค์ความรู้นะครับจะเรียกได้ว่า อย่าง ป้าหนูลุงเผา
ค่ะ
นะครับถ่ายทอดมาให้พี่นกนะครับชั่วโมงนี้ก็คือเป็นปราชญ์ไปละ
อืม
ปราชญ์ท้องถิ่นไปละนะครับปราชญ์ในพื้นที่นะครับเขาจะรู้นิสัย
อืม
ตลอดระยะเวลา40กว่าปีที่ทำมาเนี่ยนะครับเขาจะรู้ว่าอากาศแบบนี้ความรู้สึกแบบนี้ความชื้นแบบนี้ต้องให้ความชื้นในสวนเท่าไหร่ต้องให้กี่นาทีนะครับในหัวน้ำแบบนี้
ใช
นี่คือความเคยชิน
่
นะแต่ความเคยชินเนี่ยนะครับที่เขาทำแล้วได้แบบนี้มันไม่มีใครเอาไปพูดแล้วบอกต่อ
อือฮึ
ให้มันฟังง่ายๆย่อยง่ายๆว่าเอ๊ะมันแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วมันดีได้ยังไงนะครับวันนี้ผมกับพี่เจี๊ยบ
ค่ะ ค่ะ
พามาชำแหละให้ฟังนะครับ สวนของพี่นกนะครับ ถามว่ามีการเบรกน้ำเหมือนสวนอื่นไหม นะครับ
ไม่ค่ะ
ไม่เบรก
ไม่เบรก
เป็นการขยับ เวลาน้ำออกไป
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
เขาเบรก 4-5 วัน หรืออาทิตย์หนึ่ง สวนของพี่นกขยับไป2วัน
ใช่
แค่นั้นนะฮะ
แค่นั้นเองค่ะ
แค่นั้นแล้วก็มาให้น้ำที่40นาทีแล้วยืน40นาทีวันเว้นวัน
ใช่ค่ะตอนนี้
หัว600กับ800นะบางหัวก็มี800นะครับหัว600นะครับเพราะนั้นเนี่ยใน40นาทีกรอบที่ให้เนี่ยนะครับถามว่าพอหรือไม่พอ
<chuckles> ค่ะ
สิ่งที่จะบอกเราได้ว่าพอหรือไม่พอก็คือการพัฒนาของตาดอก
ของตาดอก
บางทีเราบอกไม่ได้นะครับบางทีคนนั้นโทรมาหาสมมติว่าโทรมาปรึกษาพี่เจี๊ยบ
ใช
พี่เจี๊ยบให้น้ำเท่าไหร่พี่เจี๊ยบให้40นาที
่
วันเว้นวัน
โอ้เนี่ย
พัฒนาดีสมมุตินะ
อืมใช่ๆเนี่ยอันเนี้ยเป็นเรื่องที่น่ากลัวอันดับหนึ่งเลย
แล้วถ้าคนอื่นโทรมาถามนะ ถ้าเขาให้แบบ
เออ
เดียวกันนะ
ใช่เจี๊ยบคือเจี๊ยบเมื่อก่อนน่ะเจี๊ยบก็มีความคิดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เจี๊ยบตอนเนี้ยจะต้องคิดใหม่ว่าเราจะต้องดูแปลงเรา
ครับ
ดูพื้นที่เรา
ดูพื้นที่
มากกว่าที่เราจะ ไปแบบ คือเราก็เข้าใจนะว่าแต่ละสวนอะพื้นที่ลักษณะ
ครับ
หลายๆอย่างมันต่างกันเพราะฉะนั้นเจี๊ยบอยากให้ทุกคนน่ะรู้สึกว่าเราต้องรู้จักพื้นที่เรา
ครับ เอาสวนเราเนี่ย เป็นที่ตั้ง
ใช่ค่ะ
<coughs> แล้วเอาสวนอื่นที่เขาบอกมาเนี่ย เขาเรียกว่าจะเลียนแบบทั้งหมดไม่ได้
อืม
แล้วต้องเอามาย่อยก่อนว่าเขาทำแบบนั้นได้เพราะอะไร
อืมใช่
อย่างปีนี้นะครับปีนี้ พี่นกให้น้ำอยู่40นาที
ค่ะ
ดอกพัฒนาดี แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าสวนของพี่นกเนี่ยเป็นต้นใหญ่ นะครับทรงพุ่มชนกันคุมกันความชื้นสัมผัสในสวนมี
ค่ะ
นะครับแล้วเอาการให้น้ำแบบนี้ไปใช้ในสวนสาวซึ่งปลูกห่างกัน9เมตร10เมตรนะครับแล้วมีลมโกรกลมโชยมาความชื้นสัมผัส
อืม
ไม่พอหน้าดอกแดง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคำถามเนี่ยเขาจะถามมาหลายคอมเมนต์เลยว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าสวนเราจะให้น้ำเท่าไหร่ดี
ใช่ถึงจะพอใช่ไหมคะ
ถึงจะพอ จุดสังเกตนะครับจุดสังเกตก็คือการพัฒนาการของดอกนะครับ
อือฮึ
ถ้าเกิดว่าสวนไหนเนี่ยนะครับที่มีความชื้นสัมผัสค่อนข้างสูงแล้วการพัฒนาการของดอกเป็นสีเขียวอ่อนใส
ค่ะ
มีการพัฒนาดีไม่หยุดไม่แดง
ค่ะ
ปริมาณน้ำที่ท่านให้นะครับ เหมาะแล้ว
อืม
นะฮะ
อืม
บางสวนอาจจะจบอยู่ที่30 นาทีวันเว้นวัน
ใช่ ค่ะ
นะครับ บางสวนอาจจะต้องให้ถึง50นาที วันเว้นวัน
ใช่
แต่บางสวนอาจจะให้1ชั่วโมงติดต่อกัน3วัน
อืม
เห็นไหม
อืมเนาะ
มีความแตกต่างกันชัดเจน
ใช่ จะว่าการจัดการในสวนเนี่ยแล้วก็การที่เรารู้ว่าสภาพสวนเราเป็นยังไงอุณหภูมิพื้นที่จะว่ามันเป็นส่วนสำคัญนะคะ
ครับ ครับ สำคัญมาก
ใช่สำคัญมากจะคือเราเข้าใจว่า
ครับ
แต่ละสวนนะที่เหมือนที่อาจารย์สั้นได้กล่าวค่ะว่าเราจะต้องรู้ลักษณะของสวนเราให้ได้
ครับ
แล้วก็ดูข้อสังเกตก็คือ การพัฒนาของตาดอกเขา
ใช่
จะว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆค่ะเพราะว่าเวลาคนจะพูดกันอ้าวสวนคุณให้น้ำเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเว้นกี่วันกักโศกกี่วันอะไรอย่างเงี้ยแต่จะว่ามันไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าที่เนี่ย
ครับ ครับ
ไม่เคยกักโศกเลยนะ
เขาเรียกว่า
เออ
ไง เวลาเราจะทำดอกเนี่ย เราพูด10คนเนี่ยไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แต่แก่นแท้ของ10คนเนี่ย มันจะมีเหมือนกันพี่เจี๊ยบ
ค่ะ
แก่นแท้ของมันก็คือ ดูดอกดูพัฒนาการของดอกอันนั้นจะเป็นตัวแปรที่จะมาส่งผลให้เราตัดสินใจเรื่องการขยับน้ำและขยับเวลา
อืม
จบแค่นี้นะ
ค่ะ
เรื่องดอกนะครับถ้าดอกแดงแสดงว่าความชื้นสัมผัสหรือว่าน้ำน้อย และไม่สม่ำเสมอ
อืม
แต่ถ้าดอกใสพัฒนาการดีเขียวใสจากไข่ปลาตาปูพัฒนาได้ภายใน 2-3 วันแสดงว่าความชื้นสัมผัสและก็ปริมาณน้ำที่เราให้
เพียงพอ
เหมาะ นะครับเหมาะละนะครับเหมาะละแล้ว
ค่ะ
เราจะขึ้นน้ำมากกว่านี้ได้ไหม เคยสงสัยไหม
เราจะขึ้นน้ำ
เอาเราให้40นาทีเนี่ยแล้วดอกพัฒนามาดีแล้วเนี่ยเราจะขึ้นน้ำมากกว่านี้ประมาณ50นาทีหรือ1ชั่วโมงอ่ะจะได้ไหม
ได้ ได้
ได้นะฮะ
เออ
นะ การพัฒนาการของดอกถ้ามีการพัฒนาขึ้นนะครับอย่างช่วงไข่ปลาตาปูยืนระยะนี้ถ้าใสแสดงว่าสเปคน้ำโอเค
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่าเข้าช่วง เหยียดตีนหนูนะครับเป็นมะเขือพวงเล็กนะครับ
ค่ะ
การต้องการน้ำจะเพิ่มขึ้นตามลำดับเพราะฉะนั้นน่ะ40 นาทีจะไม่ใช่ละ ถูกไหมฮะ
อ๋อ
มันจะกลายเป็น50 นาทีหรือ1ชั่วโมงในช่วงมะเขือพวงเล็กเข้าสู่มะเขือพวงใหญ่
ค่ะ
นะครับแล้ว หลังจากมะเขือพวงใหญ่ก็จะกลายเป็นโหลดชั้นเวลาระดับน้ำลงนะครับ
อืม
เพื่อ ก้าวเข้าสู่ช่วงดอกบาน นะครับนี่คือเรื่องของการให้น้ำมันมีแค่นี้แหละนะครับ
ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเจี๊ยบสงสัยก็คือว่า สวนแปลงสาวเจี๊ยบเนี่ย
ครับ
มักจะเกิดโรค ซึ่งค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เห็นแบบ คือมันบ่อยอะแต่สวนเนี่ยที่แบบอย่างเงี้ยอาจารย์สร้างซึ่งแบบ
ต้นใหญ่ๆนะ
ใช่ทำไมเขาแบบไม่เกิดโรคไม่เป็นอะไรแบบเจี๊ยบยังแปลกใจว่าเอ๊ะทั้งที่
ครับ <coughs> อันนี้เข้าแนวอิจฉาแล้ว
เอออิจฉาไม่ได้อิจฉาตาร้อน
<laughs> เข้าแนวอิจฉาแล้วนะครับ
เออใช่
ต้นสาวนะอยู่ในช่วงพัฒนาการ
ค่ะ
มันเป็นช่วงการเจริญเติบโตพัฒนาพวกเปลือกพวกโครงสร้างทั้งหลายแหละเพราะนั้นเนี่ย
ค่ะ
พวกเปลือกอะไรเนี่ยจะอุดมไปด้วยพวกน้ำ โปรตีนนะครับซึ่งค่อนข้างจะอวบหน่อยนะครับ
อืม ใช่ต้น
แล้วถ้าจังหวะที่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยปัจจัยมันเอื้อต่อการเจริญเติบโตของเชื้อโรคเช่น 1 กรดจัด 2 ความชื้นจัดๆนะครับโอกาสที่จะเกิดโรคก็สูงมาก มันมีเนื้อเยื่อให้กินแต่ต้นแก่ต้นมีอายุแบบนี้
อืม ใช
นะครับ
่
เนื้อนะครับเนื้อของมันจะไม่อวบเป่งไปด้วยน้ำเหมือนต้นสาว
อ๋อ
มันจะเป็นเส้นใยแล้วก็แก่นค่อนข้างจะแข็ง ถามว่าเป็นไหมเป็นแต่กระบวนการรักษาตัวมันเองพืชมันมีกระบวนการรักษาตัวมันเองนะครับ
อืม ค่ะ อือฮึ
มันจะรักษาตัวมันเองได้ค่อนข้างเร็วกว่า
เร็วกว่าอืม
พูดง่ายๆคือมันไม่มีอาหารให้เชื้อมันกินในปริมาณที่มากพอนั่นแหละนะครับ
อ๋อ
มันเป็นกาบเป็นอะไรที่มันแข็งไง เนี่ย
เออใช่ฉันก็ทำไม
ดูต้นขนาดเนี้ย โหไม่น่าเชื่อนะ45 ปี
ใหญ่
แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ
ค่ะ
แล้ว มีคำถามนะถามมาในคอมเมนต์นะครับ ถามว่าจารย์ เราจะไว้แขนงเราจะไว้กิ่งเนี่ยต้นเนี่ย ไว้กี่กิ่งดีนะครับ มันถึงจะพอเหมาะ ไปในอนาคตต้นนี้มีอยู่20กิ่ง
อือฮึ
นับรวมกิ่งที่ผมจับด้วยนะฮะเอานับรวมที่ตัดนี้ด้วยนะครับ22 23 24นะครับ24ไม่น่าจะเกิน25ซึ่งก่อนหน้านี้ถูกไหมแล้วเป็นโรคก็ตัดออก
ใช่ ถูกต้อง
นะครับภาพรวมก็คือนะครับนี่คือระยะที่เหมาะสมและก็สวยนะครับแต่ถามว่าพอรู้ว่าต้นขนาดนี้เขาไว้20กิ่ง ก็ดีก็สวยละกลับไปจัดการต้นสาวนะครับเหลือ20กิ่งไม่ใช่นะครับ
ไม่ได้นะ
ไม่ใช่นะฮะค่อยๆทำไปนะครับค่อยๆทำกิ่งไหนที่มันทิ้งอยู่ในทรงแล้วก็ตัดออก
ค่ะ
ในกิ่งที่พอจะไว้ลูกได้นะครับเราก็ไว้ไปก่อนนะครับปีต่อไปค่อยเก็บไปทีละกิ่งทีละกิ่งทีละกิ่งนะครับ มาเดี๋ยวกันนะผมต้องกันตัวด้วยนะกลับไปเดี๋ยว
ใช่ใช่ เดี๋ยวไปตัดกันหมดเลยค่ะ
FC กลับไปตัดเลย 20กิ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่คนแรกน่าจะเป็นเจี๊ยบ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวฉันจะไปตัดก่อน
ครับ ทีนี้ เราพาเดินเล่น
ได้ค่ะ คืออิจฉาต้นเนี้ยค่ะดอกเยอะมากเลย
นะ อ๋อนี่
อิจฉาอีกแล้วอ่ะ
ให้ดูเนี่ย ต้นจริงๆเนี่ยของพี่นกนะครับ
โอ้โห
มาทุกต้นนะครับแล้วก็ ดอกเนี่ยจะไล่เข้าโคนดีมากนะครับ ถ้าแพนกล้องมาดีๆนะจะมาดูความสดใสของดอกนะครับ จะเขียวใส้
โอ
นะฮะ จะไม่อยู่ในลักษณะดอกสีน้ำตาลสีแดงเหมือนของพี่เจี๊ยบนะครับของพี่นกนี่จะสวยกว่า
ฮึ
นะครับออกสไตล์แบบ ยอ
ยอนิดนึง
<laughs> เห็นไหมสี นะครับ สีดอกจะเป็นสีเขียวอ่อนใส นะตรงนี้
ใช่
ครับ เป็นการพัฒนาดอกซึ่งมันแมทกับความชื้นสัมผัสแมทกับการให้น้ำนะครับที่พอเหมาะมากๆนะครับ
อืม
แล้วในชั่วโมงนี้พี่เจี๊ยบ
ค่ะ
เราขึ้นน้ำระดับนี้สวนพี่นกขึ้นน้ำระดับนี้สวนพี่เจี๊ยบขึ้นน้ำระดับนี้ คำถาม ทุกคนก็ถามว่า แล้วไม่กลัวใบเหรอ กลัวใบไหมฮะใบมันจะไหลไง
ไม่กลัว
แต่ส่วนมากเขาจะกลัวกัน
อ้าวเหรอ <chuckles> ทำไมอะ
จริง ส่วนมากเขาจะกลัวกันนะครับ ต้องมองอย่างนี้ในสภาวะที่อุณหภูมิสูงนะครับอุณหภูมิกลางวันสูง
ค่ะ
แล้วมีลมมาโยกนะครับความชื้นต่ำ การที่จะรัดใบอ่อนข้างนอกน่ะเป็นไปได้ค่อนข้างจะยากหน่อย
อืม
ผมจะยกตัวอย่างนี้ว่าถ้าสมมติว่าของพี่นกได้ดอกเรียบร้อย
ค่ะ
แล้วจะเข้าสู่ทฤษฎีของการทำใบพร้อมดอกแล้วเราจะเพิ่มน้ำเข้าไปแล้วจะเอาชุดดึงใบไปดึง ยอดอีกทีอยากได้ยอดนะพร้อมดอก คำถามว่าจะดึงออกไหมในสภาวะอากาศแบบนี้ ยากนะครับ ขนาดเราเติมอัดทั้งน้ำทั้งฮอร์โมนทั้งสาหร่ายอะไรต่อมีอะไรเพื่อต้องการที่จะดึงให้มันออกไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้น ทำขนาดนี้มันไม่ออกแล้วเราขึ้นน้ำ คิดหรือว่ามันจะออก ไม่ออกนะครับนะฮะไม่ออกนะฮะสภาวะอากาศที่มันบีบแล้วกดดันอยู่นะครับมันจะกดดันให้ออกดอกเท่านั้น
อืม
นะฮะ
แต่ดอกเขาสวยนะ
เพราะฉะนั้นหัวข้อนี้ เคลียร์นะครับเคลียร์
ชัดเจนนะคะ
ชัดเจน มีอะไรอีกไหมฮะ
เดี๋ยวเราจะพา
อันนี้เรื่องปุ๋ยเรื่องแมลง
อ๋อใช่
ที่ควรระวังนะครับฝากนิดนึงนะครับถ้าเป็นในช่วงนี้นะครับไข่ปลาตาปูเหยียดตีนหนูนะครับ เราอยู่ในสภาวะช่วงหน้าแล้ง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะหน้าแล้ง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือเพลี้ยไฟเพราะฉะนั้นน่ะนะครับทุกท่านที่ได้ดอกนะครับรุ่นไข่ปลาตาปูเหยียดตีนหนูยาวจนกระทั่ง มะเขือพวงใหญ่ นะฮะสิ่งที่ต้องระวังคือเพลี้ยไฟแล้วหลังจากเพลี้ยไฟก็จะมีหนอนกินดอก
อืม
หนอนผีเสื้อกลางคืนนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะตัวยาต้องพ่นคู่ไปกับตัวบำรุงดอกนะครับตัวยาที่ใช้นะครับมีมากมายหลายกลุ่ม 1. อีมาเมกติน นะครับ
อือฮึ
2. กลุ่มนีโอนิโคตินอยด์ประเภท อิมิดาคลอปิดนะครับอะเซทามีพิดนะครับไทอะมีท็อกแซมได้นะครับหรือจะเป็นพิโพนิลก็ได้นะครับคอฟินาเฟอร์ได้กลุ่มนี้ได้ทั้งหนอนได้ทั้งเพลี้ยไฟที่ไล่มาทั้งหมดที่ใช้ได้หมดนะครับเป็นยาเย็นทั้งหมดเลยนะครับไม่มีปัญหากระดอกด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
พ่นใต้ท้องกิ่งไปพร้อมกับตัวบำรุงดอก
ค่ะ
นี่คือกลุ่มแมลงที่จะเข้ามาเล่นงานนะครับส่วนในเรื่องทางดิน นี่ก็นะครับถ้าได้ดอกแล้ว สำคัญที่สุดก็คือลงยิปซัมนะเพราะกระบวนการที่ผ่านมาเราลงปุ๋ยถูกไหมฮะ
ค่ะ
บางคนก็ ลงตัวที่ค่อนข้างจะจัดจ้านก็คือ824นะครับมีค่าความเค็มนะครับแล้วก็กรดค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันผ่านกรดมาแล้วเพื่อทำดอกนะครับพอได้ดอกเสร็จปุ๊บเราต้องคลายกรด
ค่ะ
บางเจ้าทำสาร
ใช่
บางส่วนทำสารเพราะนั้นเราต้องคลายสาร
ใคร
คลายสารที่ดีที่สุดก็คือปรับสภาพดินนะครับ
อืม
จำไว้นะฮะปรับสภาพดินโดยใช้ยิปซัมนะครับ เราจะไม่บอกว่า สวนของพี่เจี๊ยบของพี่นกเนี่ยนะครับ นะใช้ยิปซัมตาพระอาทิตย์นะครับ
ไม่บอกอย่าบอกใครนะคะ
ไม่บอกนะครับเรื่องนี้เป็นความลับนะครับ
อย่าบอก ค่ะเป็นความลับ
แล้วตามด้วยฮิวมิกนะครับฮิวมิกผงนะครับ
ค่ะ
อันนี้สำคัญที่สุดนะฮะหนึ่งคนทำสารก็คลายสาร
ค่ะ
สองก็คือถ้าไม่ทำสารใส่ปุ๋ยไปปุ๊บก็คลายกรด
ใช่
ดินก็จะฟู firm นะครับแล้วก็ fresh ขึ้นมานะครับแล้วทำให้จุลินทรีย์เนี่ยนะครับทำงานได้เต็มที่การพัฒนาการของดอกก็
ดี
ดีแล้วจุลินทรีย์ที่เป็นตัวร้ายพอปรับสภาพดีขึ้นมาเสร็จปุ๊บพัฒนาการ ไม่ดี
อืม
กลายเป็นจุลินทรีย์ที่ดีพัฒนาการดี
ค่ะ
ถูกไหมฮะลดการเป็นโรคที่โคนต้นด้วยนะครับลดการเป็นโรคในอนาคตด้วย
ค่ะ
นะครับอันนี้สำคัญนะครับ เรื่องยิปซัมไม่บอกเขานะว่าเราใช้พระอาทิตย์
เยี่ยม ไม่บอกเพราะว่าเราสั่งไว้แล้ว
โอเค อ่ะ
<chuckles> เราขนาดเรายังไม่มีดอกแต่เราสั่งไว้แล้ว <chuckles>
สั่งไว้แล้วนะครับเนี่ยสวนเล็กๆแค่นี้นะครับ1,000 กว่าต้นนะครับใช้ 3-4 ตันนะฮะ
ค่ะ เราสั่งแล้ว <chuckles>
<laughs> ครับเมื่อกี้คุยถึงในเรื่องดอก ในเรื่องแมลงนะครับเรียบร้อยนะครับส่วนในเรื่องน้ำเรื่องปุ๋ยนะการแก้อะไรต่อมีอะไรนะครับนะเรียบร้อยละ
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ใช
ที่จะต้องป้องกันต่อ
่ สมบูรณ์แบบ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมที่เราจะบอกต่อว่าต้องเรามาระวังอะไรบ้าง ในสวนเนี่ย
ในส่วนนี้เหรอคะ
สงสัยอะไรไหมสงสัยอะไรไหม
ตอนนี้ยังค่ะ
ยังนะ <laughs> ครับ
เรารู้สึกมีความสุขเมื่อได้เห็นดอก <chuckles>
แต่สวนเนี้ยนะครับสวนของพี่นกนะครับแล้วก็สวนของพี่เจี๊ยบนะครับผมจะเข้ามานะครับให้คำแนะนำอยู่เรื่อยๆนะครับถ้ามีอะไรที่มันเกิดขึ้นนะครับที่เขาเรียกว่าอยู่ในช่วง มินเมนะครับในการตัดสินใจหรือว่าจะส่อไปในเรื่องของเป็นภัยเป็นความเสียหายอะไรเงี้ยนะครับผมก็จะเตือนก่อนป้องกันก่อนนะครับแล้วก็จะบอกกล่าวนะครับให้ไปถึง
ค่ะ
FC นะครับทุกท่านนะครับสวนใหญ่ขนาดนี้ 45 ปีนะครับเราจะติดตามจนจบจนกระทั่งได้ตัดผลผลิตนะครับ แล้ววันนี้ผมกับพี่เจี๊ยบนะครับต้องขอลานะครับ FC เกษตรเปิดใจไปก่อนนะครับเจอกันรอบหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ